ตอนนี้อยู่ที่วังอีผุยนะคะเดี๋ยวจะพามาดูสะพานแขวนนะ
ไม่ได้หมวกมา เดี๋ยวหมวกก่อน
ตอนนี้เป็นเวลาเอ่อ บ่ายสองครึ่งแดดกำลังดีเลย มา
หนูเดินหน่อย
จะพาไปดูวังอีผุยนะคะ จะมีเอ่อ นี่ โอ้ยคือยันนางยางยางก่อน มันจะเป็น อุ้ยมันมันโยกนะ โอ้ยมันเด้งดึงดึงเลย น้ำมันเลิกไหมเนี่ย โอ้ย อย่าโยกสิ
ยัง ไม่ได้โยก
จับเชือกแล้วจะถึง
น้ำมันเลิกไหมเนี่ย อุ้ยมันจะตกไหม อุ้ยมันคือเออ
เจ๊ทำไมคนบ้านไหนอ่ะคือเนี่ย
โอ้ยนิ้วจับดีๆด้วย เป็นคนกรุงเทพนะคะ
เชือกมันขาดเลยทั้งนี้
ห้วยห้วยแล้วมันจะตกไหมเนี่ย
จับทางนี้จับทางนี้นี่ นี่
นิ้วอย่ามาจับทางนี้นะ โอ้ มันไม่ตกใช่ไหมเนี่ย น้ำมันเลิกไหมเนี่ยพ่อ
จับแล้ว
หัวยื่นมือหัวยื่นมือเลยหัวยื่นมือ ไม่เลยดอกหัวยื่นมือ
มัน นี่นะ เราเดินอยู่ตรงสะพาน ของวังอีผุยนะคะ โอ้ยตรงนี้มันไม่มีเสียกนะเนี่ย มันจะเดี่ยงไหมอ่ะ <laughs>
นี่ไม่เห็นขี้ดิน
มันตื่นเต้นมากเลยนะทุกคนมัน เออ มัน มันไม่มี เออ มันไม่มีเสียกกล่องมาข้างล่างนะ โอ้ยอย่าโยกสิ <laughs> โอ้ย โอ้ย
ยัง
บอกว่าอย่าโยกอย่าโยกโย
โยกใส่กันยังไม่ต้องกันอีก
เดี๋ยวนะ อุ้ยมันจะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยตายตายแล้วฉันไม่เอาชีวิตมาเสี่ยง มีทางอื่นกลับไหมนอกจากเออเออมันจะตกนะ อุ้ย
เดินลงมา
แล้วก็เดินมาจนสุดทางแล้วนะ
บังไฟบังไฟ
สะพานมันน่ากลัวมากเลยนะเนี่ย เดี๋ยวจะพาไปดูฮานบั้งไฟนะคะ
ไหนวะ ถ่ายอะไรอะ
นี่ อันนี้นะ อันนี้เขาเรียกว่าฮานบั้งไฟนะคะ
เอาเอาเปิด
อยู่กับ คุณพ่อค่ะ
เห็น
แล้วก็หลาน
หนูอยากเดินกลับไปแล้ว
มันน่ากลัวมากเลย อาไซเดินมาเมื่อกี้มันก็เดี่ยงไปข้างนึง
อ่ะเดินกลับ
ไหนเปิดก่อน ถ่ายรูป